ชื่ออาจารย์อุดม ฉิมภักดีครับ สอนอยู่สาขาประติมากรรมคณะวิจิตรศิลป์ครับ วัสดุที่เอามาทำงานก็คือ ผมมองว่าเป็นหญ้าคลุมดินแบบบ้านๆแบบทางเหนือ เช่นหญ้าไผ่หรือว่าหญ้าเหรียญ ผมเลยเอาหญ้าชนิดนี้ มาสร้างสรรค์เป็นผลงานของผมใน ร่วมกับกระดาษสา เอาไปยึดเกาะกับกระดาษสา ครับ ผมว่าไอ้ตัวงานของผมเนี่ยไอ้รูปแบบงานนี่ก็จะวางตั้งเหมือนเป็นรูปทรง ของบ้านชาวบ้านอ่ะ ก็คือเป็นเฟรมแบบเขาเรียกว่าเฟรมที่เขาใช้ทำกระดาษสามาวางเป็นอย่างเงี้ย นะฮะงานนะฮะแล้วก็มีรูปกระดาษสาที่เอาหญ้าไผ่มาแปะๆกับหญ้าเหรียญมาแปะๆนะครับ แล้วก็วางเป็นจริงๆแล้วงานดูแบนๆเหมือนงาน painting แต่ว่าพอมาวางเรียงอย่างนี้วางแบบอย่างเงี้ยก็เป็นเหมือนรูปบ้าน หลังคาบ้าน เป็น sculpture ฮะก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าเรามีหญ้า ที่สามารถคลุมดิน คลุมหน้าดิน ทำให้วัชพืชต่างๆเนี่ย มันตายได้โดยไม่ต้องใช้ พวก ยาฆ่าหญ้า เคมีอะไรต่างๆอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นประโยชน์กับชาวสวน นะครับ ผมมองว่าไอ้ เรื่องของสภาพแวดล้อมเรื่องของระบบนิเวศเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่ปัจจุบันเนี่ยมันใกล้ตัวเรามากเรื่องของมลภาวะทางอากาศทาง สภาพแวดล้อมนะอุทกภัยหรือ วาตภัยหรืออะไรต่างๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเมืองไทยเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะ เราปลอดภัยจากเรื่องเหล่านี้แต่ผมมองทุกวันนี้ บ้านเมืองเราเนี่ยเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆแล้วก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ผมมองว่าโลกมันเตือนเราแล้วนะ เตือนเราว่าทุกคนต้อง ใครมีไอเดียใครมีมุมมองใคร มีไอเดียบางอย่างที่จะสามารถทดลองที่จะมาดูมาช่วยกันทำผมว่าเริ่มต้นจากจุดเล็กๆของแต่ละคนน่ะ ผมมองว่าคนเหล่านี้มันก็จะสามารถแก้ไขได้นะผมเชื่อในพลังของทุกคน